นก Dodo เนี่ยมันคือนกพิราบที่อ้วนๆแล้วบินไม่ได้
นกพิราบอ้วน
อ้วนในที่นี้คืออ้วนมากเลยนะอ้วนแบบเป็นก้อนกลมๆเหมือนเท่าตะกร้าผ้าประมาณ <laughs> คือในวิวัฒนาการเนี่ยมันจะชอบมีไอ้นกที่ไปอยู่เกาะอันนี้ก็ไปอยู่เกาะมอริเชียส
ครับ
อ่าอยู่ทางทางเอ่อใกล้ๆมาดากัสการ์
อืม
ฮะไปอยู่เกาะมอริเชียสเนี่ยแล้วบรรพบุรุษมันก็คือนกบินได้นี่แหละ
อืม
แต่พอไปอยู่เกาะปุ๊บเนี่ยมันไม่มีเอ่อไม่มีใครมาล่ามัน
ไม่ต้องหนี
มันก็เลยคล้ายๆว่าไอ้ตัวที่อ้วนหน่อยบินไม่ได้หน่อยก็อยู่รอดพอๆกับไอ้ตัวที่ผอมมาแหละ
อ๋อ คือไอตัวขี้เกียจก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย
เออ เออ
ก็ไม่เห็นต้องบินนี่หว่า
ใช่
เออ ก็เดินเดิน
คือการบินกับไม่บินน่ะไม่ไม่ส่งผลอะไร
โอเค
เออมันก็บินไม่ได้แล้วแล้วก็เป็นนกอ้วนๆอยู่ทีนี้มันก็อยู่ดีๆของมันนี่แหละ
อืม
จนกระทั่งมีคนขาวก็คือชาวยุโรปเนี่ยไปไปขึ้นเกาะ
<laughs> เอาแล้ว
ตอนแบบสักประมาณปีพันหกร้อยกว่าๆ
มนุษย์นี่แหละ
แถวๆนั้นแถวๆนั้น
ครับ
ขึ้นเกาะไปปุ๊บก็รู้สึกว่าเออมันก็น่ากินดีนะ แล้วมันก็เดินมาเดินมาแบบ
<laughs> อ้วนท้วนสมบูรณ์
มองตาแป๋วๆให้ทุบหัว
อ่า
เพราะว่าเพราะว่ามันไม่มันอยู่บนนั้นเป็นล้านปีจนมันไม่มีสัญชาตญาณว่าจะมีใครมาล่ามันไง
อ๋อ
แล้วมนุษย์เรามาถึงปุ๊บล่าเลยมันไม่มีแบบกระโดดถีบหรือว่าถ้าแบบม้วนตัวเป็นลูกบอลแล้วกลิ้งใส่เราหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่จิกก็ไม่จิกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า